สวัสดีครับ สวัสดีพี่เพื่อนลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับ วันนี้เนี่ยก็อยู่กับผมเบิร์ดเดินป่าล่าผีนะครับ
สวัสดีครับอยู่กับผมบาสเดินป่าพาหลอนนะครับ
สวัสดีครับ อยู่กับผมมอสเดินป่าล่าผีนะครับ
ครับ
ก็วันนี้นะครับเราทั้ง3คนนะครับ จะกลับมายังบึงผีโพงนะครับพี่
ครับ
ก็วันนี้นะผมกับน้องบาสเนี่ยได้มาตอนกลางวันนะครับ
ใช่
เจอน้องหรือว่าลูกผีโพงเนี่ย
ครับ
นอนคว่ำหน้านะครับ จมน้ำอยู่นะครับ
ครับ
ซึ่งผมคิดว่าน่าจะยังไม่นานเท่าไหร่นะครับพี่ๆเพราะว่าตอนเราเดินเข้ามาเนี่ยได้ยินเสียงเหมือนแบบตัวอะไรกระโดดน้ำที่ผมชี้พี่ๆอ่ะ
ใช่ ครับ
อันนั้นน่าจะเป็นน้องตะเกียกตะกายนะครับ ดีนะที่เราเนี่ยยังเข้าไปช่วยน้องเนี่ยยังพอมีสติอยู่นะครับ
ครับ ครับ
น้องบาสก็ช่วยปั๊มแล้วก็ปลุกน้องน้องก็ตื่นขึ้นมานะครับ
ครับ
ก็น่าสงสารมากนะครับ ก็วันนี้เนี่ยคร่าวๆเนี่ยเราทั้ง3คนนะครับ
ใช่ ครับ
จะกลับมาดูน้องอีกรอบนึงแล้วจะนำเครื่องในหมูตับหมูนะครับ
ครับ ครับ
มาให้น้องด้วยนะครับ แล้วก็คุณพ่อของน้องนะครับ
ครับ
ซึ่งคร่าวๆเนี่ยวันนี้นะครับ เราเนี่ยจะ ลองขอพ่อของน้องเนี่ยแบบ
ใช่
เอาน้องไปอยู่ด้วยสักพักนึงนะครับ เพราะว่าพ่อของแกเนี่ยเวลากลางวันเนี่ยน่าจะไปหาพวกสัตว์ป่ามาเลี้ยงลูกในตอนกลางคืนอย่างเงี้ย
ครับ
เพราะว่ากบเขียดเนี่ยอาจจะน้อยลงนะครับพี่ๆเพราะว่ากินทุกวันเนี่ยมันก็ต้องน้อยลงนะพี่เมานะ
ใช่ ครับ
ใช่
ใช่
เพราะยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยไหม
ไป
โอเคครับเดี๋ยวยังไงเนี่ยเราจะเดินเข้ากันเลยครับพี่ๆและก่อนอื่นนะครับ ผมขอคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทั้ง3คนด้วยนะครับพี่ๆ
ครับ ครับ
ใช่
โอเคครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เราเนี่ยเดินเข้ากันเลยไหมบัส
ไป
ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราเดินเข้ากันเลยครับพี่ๆไป เมื่อกี้เจอแสงเหมือนมีคนส่งไฟฉายลงมา
ใช่อ่ะ
ไฟอะไรวะเจอพี่มา
เจอเหมือนมีคนใช้ไฟฉายลงมาจากทางป่านะครับ
น่าเห็นหรือเปล่า คนจับกบอ่ะ
เราเข้าไปในพื้นที่เองนะครับ เราเข้าจริง
อ้าว
อะไรอ่ะ
ใช่ปะ ใช่คุณลุงผีโพงไหมใช่ใช่ใช่
เหมือนจะไม่ใช่
แกกำลังจับกินกบกินเขียดเป็นลูกแกอยู่
ใช่
วันนี้เนี่ยเรามาเนี่ยที่น้องผมเจอเนี่ยน้องจมน้ำอยู่ตรงนั้นนะ
ตรงไหนเนี่ยเหรอ
ตรงนั้นนะ ตอนกลางวัน นั่นนะ นั่งดูแป๊บนึงนะ เฮ้ยแกป้อนกบลูกแกด้วยเจอปะ เจอปะ
เหมือนยื่นกบยื่นเขียดให้ลูกนะ เห็นขากบแบบเมื่อกี้เนี่ย
เจออยู่ ไม่รู้ในกล้องจะเจอทันกันหรือเปล่า
เพชร พาลูกเดินไปไหนอะ
ไม่รู้
หากบหาเขียดกินต่อไปดีกว่า
เดี๋ยวเอาก็อันนี้ไปให้แกดีกว่านะบาสนะ
อืม
เชื่อไหมวะ นะ ขอเป็นแบบนี้นะโบเบีย อืม จริงเหรอ
ฝนตก มันก็เยอะนะครับเพราะฝนตกนะครับ ฝนตกเกือบทุกวันเลยนะครับ
อ้าวเจอไม่สิกินน้ำกินเลย ลุงวันนี้ลูกลุงจมน้ำแล้วนะครับดีนะพวกผมมาช่วย
วันนี้พวกน้องบอกครับ น้องเดินทางนะครับพอดีผมก็ไม่ได้ มาเลยครับผมไม่ได้ มาที่ปีนี้ ลูกเลยถึงเคยจมน้ำอยู่นะครับ
มันเจออะไรกินวะ
เจอเจอ เฮ้ย ขู่
ไม่ได้เสียงเลยเหรอ
อืม มา
ผมว่า เดี๋ยวเอาผักเข้าไปให้แกก็ได้นะ
อืม
พาลูกไล่จับกบจับเขียดกินนะครับ
อืม บาสมึงเอาอันนี้ไปให้แกเลยก็ได้ตับ
ก็ตัดไป
พี่น้าก็ได้บาสก็ได้ เดี๋ยวกูจะไปให้ก็ได้ มึงเอาไปให้ก็ได้ ใครก็ได้
เนี่ยไปวางไว้ตรงนี้ไป แล้วก็บอกเรียกลุง
ลุง
เนี่ยวางไว้ตรงนั้นอะ
เอาตับมาให้
บอกน้องแกด้วย
น้องพี่เอาตับมาให้แล้วนะ โห ลุงแกขู่อ่ะ นี่นะลุงตับ หืม เหม็นคาวมากเลยนะ
เหม็นคาวเลือดเลยดิ
ผมก็มาดูของให้ลุงรัก เอากลับไปวางไว้ที่นี่นะครับ เพราะเมื่อที่แล้วเรามาบอกว่าจะเอาพวกข้างในหมูพวกข้างในไก่มาให้นะครับ
อืมเราให้แกกินเสร็จเราค่อยเจรจาแกเรื่องจะพาน้องแกไปอยู่ด้วย
ใช่
ลุงกินตับได้เลยนะ น้องกินได้เลยนะ พี่วางไว้ตรงเนี้ย ได้บอกแกป่ะ
บอก
มากินได้เลย คุณลุงครับพาลูกมากินได้เลยนะ ลุงแกจะลูกมากินแล้ว
เวลามือ เยตะเค เอาไม่ได้มีมาแค่เยเชเยเชตะเค
ลุงชิน้องอ๋อใหญ่ๆอ่ะ
ลุงเอาเปล่า
อ๋อใหญ่ๆมันจิ๋วกู
อองเลย
กินเต็มที่เลยลุง ไปส่องเลยเหรอ ห้องใหญ่ๆ ห้องกระเดือ เบอร์เนอร์ เอา ลุงกินอร่อยผมก็ดีใจผมต้องคุยกันเรื่องแกนะ
เผื่อแกเป็นกะเหรี่ยงเงี้ยนะ เอาเพื่อนเรานะมึงโจ
ซา อ๋อเพื่อนเราอ่ะ
หนูเพิ่นนะบ่โอดด้วยแอซุยอ่ะ
อ๋องใหญ่ๆของซื้อบัว
แล้วใช่มินี่นะเบ้อ
อ๋อ ผมบอกแกว่าให้กินได้เลยนะกินเยอะๆเลยนะครับกินให้หมดเลย
ใช่ ใช่ครับ
นะครับ ผมบอกว่าถ้าไม่อิ่มเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอามาให้อีก
ใช่ เดี๋ยวจะแย่แย่เนี่ยพูดนะอันนั้นมา
ลองอ่านเถอะ ในชั่วโมงนะพูดอ่ะ แมลงแม่งเข้าปากไอ้เหี้ย ขออภัยด้วยนะครับพี่
แมลงเยอะนะครับ
แมลงมันนะ
เออมึงเจอเนี่ยเสียเสีย ไอ้ฝนตกแล้วนะ
โอ้โหเมื่อกี้ลุงคาบตับเลยอ่ะนั่นน่ะพี่
ใช่ครับ
โอ้โห
เห็นไหมครับ
ดูลุงแกกินตับ
เห็นไหมครับไปกินลุงแกคาบตับมา ให้ดูเลยนะ
ลุงแกกินใหญ่มันจะหิวจัดอ่ะ วันนี้แกน่าจะขึ้นป่าเราไม่ได้อะไรนะพี่วานะ
ใช่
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 แกก็เลยแบบ ต้องมากินสัตว์ ต้องมากินของที่เรามาให้นะครับ
ใช่ ใช่ครับ
บางทีก็สงสารแกนะที่เป็นแบบเนี้ย
ใช่ครับ
ผมก็ไม่เห็นกันนะผมว่าจะเอาเหล็กไหลมาคืนแกเพราะว่าแกกว่าจะได้มาเนี่ยผมว่าค่อนข้างที่จะลำบากนะพี่นะ
อืม
เดี๋ยวเราเหล็กไหลมาคืนแก
เขาบอกว่าสมบัติผีโพงนี่เยอะนะ
เยอะ
ใครบอกใครได้ไปนี่คือโชคดีมากเลย
ก็คลิปแล้วที่เรามาตามหาสมบัติกันแต่โคตรห่วงสมบัติเลยนะครับ
อันนั้นน่าจะถือว่าเป็น1/4ของมันเลยมั้ง
ใช่
เหมือนเศษฝุ่นของมันอย่างเงี้ย
แต่เป็นคนห่วงสมบัตินะถ้าให้ใครน่าจะให้ง่ายๆแหละ แต่
ไม่เราทำดีกับแกด้วยละมั้ง
ใช่ แต่ถ้าห่วงสมบัติน่าจะห่วงน่าดูเหมือนกันแหละ
ทำดี
ห่วงมากอะเขาบอก
ทำดีย่อมได้ดีเนี่ยนะ
ใช่ใช่ อือหือ
มึงเจอ เนี่ยคุยก็แหละ
อือหือ
เจอไหมครับ
หันมาเนี่ยคือป่าเนี่ยเต็มไปด้วยตับเลยอะพี่
ใช่
แกน่าจะหิวจัดเลยนะพี่ไม้นะ
ใช่
เพียงแต่ผู้อันนั้นได้มา
อือหือ แกกินแบบอร่อยมากอะพี่
ใช่ น้องมีไว้อ่ะมึงเจอ
น้องจ้อ
เนี่ยคุยก็แหละ
มีกันขู่ด้วยนะ
ใช่ อย่าเสียเนี่ยสาวเวยนะ อุ้ย เปิดโดนไม่ใช่ อ๋อแน่เบอร์นี้ได้ยินนะ
แกกินใหญ่เลยอะ
ดูดิครับ ใช่
เบื่ออ่ะแกท้า
เบอร์ควายชูเลยเหรอ
ผมบอกว่ากินเท่าเฮ้ย
โอ
เอ้ย้
ย
มือแกแม่ง
เลอะนะครับ
นิ้วแกก็เลอะไปด้วยเลือดเลยอะ
ใช่
แกจะไปไหน ล้างมือเหรอ
หาจับกบไอหาจับกบจับเขียดกินอีกว่า
ไม่รู้
ดูดิลองส่งไปตรงตับดูดิกระจัดกระจายเลย
เดี๋ยวเราค่อยเข้าไปดูรอแกกัน
พี่ไม้เจอป่ะ
เจอ
คือเละจัดอะ
ใช่
แกกินอะเลอะไปทั้งตัวเลยอะเลือดอะ
ใช่
มือนี่เลยแต่เลือดนะ
สาวเว้ยเยี่ยงคือเจ๊องสีดาโอ้ได้ละเปอ
เนาะ แบบ ถ้ากินไม่อิ่มมากินให้หมดเลยนะลุงยังเหลืออีกเต็มอะ
ใช่
ผมเนี่ยไม่ได้เอามาทั้งชิ้นนะผมหั่นซอยซอยซอยมากับน้องบาสอีกนะ
ใช่
หั่นเป็นชิ้นแบบพอดีคำอะให้เพื่อนน้องแก
ใช่กลัวแบบติดคออย่างเงี้ยนะ
ใช่ครับ
เออเย เยอันน้อยนะซาบุกี้อ๋องแน่
แกดูดิแกกินเนี่ย
เหมือนแกไม่ได้สัตว์ป่าเหมือนพวกเก้งอย่างเงี้ยนะหมูป่า
เออน่าจะไม่ได้
พวกอะไรอย่างเงี้ย พวกสัตว์ใหญ่
เราลองมาเจรจาขอลูกดูแกนะ ลองไปดูพี่วะ
ลองไปก็ได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เราเป็นมิตรกับแกก็จริงแต่เรา
สงสารเลยเนี่ย
ลุง บังจ้อ
เหนือผู้เนาะมาเพียงเยอะเชีย
เพี้ยนนะพูดเลยออได้เยอะว่ะ
ซีนาอ้องเนื้อกระเพิบโห เฮ้ยลุงแกทำอะไรวะดูดิ
บังจ้อ เนี่ยพูดนะเพียงเลยออได้เยอะเนี่ยใจมันแล้วเกิดช่องก็ เพียงเชียร์ เหมือนแกจะไม่ยอมอ่ะ
ใช่ที่เมื่อกี้พูดไปก็บอกว่าอันนี้นะ
เหมือนจะแบบจะไม่ได้อ่ะ
ใช่
ได้ไหมครับนี่เชียร์
เฮ้ยลุงแกใส่หัวนะบอกเหมือนใส่หัวไม่ได้อย่างเงี้ย
แกน่าจะเป็นห่วงลูกแก
ใช่
เพชรสารนลีมันจะเกิดน้ำเนวลีชูเพียงนะพูดดีอ่ะ ผมก็คือบอกแกพาแกไปฮะโอ้ย แกลืมหัวลูกแกนะ
ใช่
แกน่าจะร้องไห้อะไรดี ผมก็คงจะเอาไปไม่ได้นะแล้วลุงแกเป็นห่วงผมก็เลยบอกแกว่าถ้าไปป่าเนี่ยเอาลูกแกไปด้วยผมให้เด็กอยู่คนเดียว
ใช่ ใช่
ร้ายยาวมึงจ่อ ในเรื่องมันแล้วก็นะเลยชูนะพูดเสีย เพื่อนนะพูดอะไรก็เลยยืดแต่คุณนะ มาคุยที่มาว่าทูเซอร์ปะโค
โอ โอเท่เหล่าขวา
อายุนะเพียงดีโออ่ะเมียเพียงนะพูโอ
เอ้ย ผมก็เป็นหวัดนิดๆหน่อยๆนะครับ
อายุนะเพียงดีโออ่ะเมียเพียงนะพูโอเราอ่ะ มึงโจโอใส่เชีย เริ่มโอเท่ยีกล้องอยู่แล้ว แกกินอะไรวะบาส เราลองเดินเข้าไปใกล้ๆแล้วก็ลองคุยกับแกดูดีๆให้ชัดเจนหน่อยดีกว่าพี่มาร์ค
เดี๋ยวนั่งรออยู่นี่ หรือต้องไปด้วย
ไปด้วยกัน ลุง
มึงโจ้ เดี๋ยวพูดหน่อยย้องเกยอ่ะ
หนูพูดนะเรียกเกิดเรียกอะไรเกิดอ่ะ มึงโจ
พี่ยังเชียร์เดี๋ยวพูดนะ
มึงโจ
เฮ้ย
เหมือนแกจะไม่ให้ป่ะ โอเคโอเค
เดี๋ยวเมียทุยอ่ะมึงโจ้ อย่าเสียเอ้ยเนี่ยเพี้ยเลยนะ
ลุงแกจะไม่ให้อะพี่
ลุงแกไม่ให้นะครับลุงแกห่วงลูกแกมากเลยนะครับ
แกก็น่าจะเป็นห่วงลูกแกนะ
ใช่
ลุงแกไม่ยอมให้อะพี่
ใช่
ไม่ยอมให้เราดู
เมื่อกี้เราขอนี่ลุงแกลูบหัวลูกแกด้วยนะ
ใช่ลูบหัวลูกแกจัดอะแบบรักจัดอะ
อืม
แบบรักมากอะ
ถ้าแกรู้ว่าวันนี้ลูกแกจมน้ำนี่หืมจะเป็นไง
แกงั้นเราลองไปบอกกันเถอะผมโจ้เลยเนี่ยอยู่นะเดี๋ยวแกมึงเชื่อมึงช่วยเชียว เดี๋ยวผู้จมน้ำ เดี๋ยวเพื่อ
แปล แต่ว่าลูกแกจมน้ำนะครับ
เดี๋ยวนี้ก็แกมึงเชื่อเดี๋ยวอย่าพูดว่า
อืม ใช่ อือหือ
เอาจองอยู่เนื้อผู้นะ เนื้อไก่ก็
เบอร์ไวเนกูเออเออแน่
เหมื อนแกบอกว่าเหมือนประมาณว่าขอบคุณอะไรประมาณเนี้ย
โอ้เหยียบตีน
เหมือนประมาณว่าขอบคุณอะไรประมาณเนี้ยพี่
ใช่
เบอร์แม่มึงจ้อ
เพียงเหนือผู้โอเทเออเออ
เราลองเข้าไปดูตับกันก่อนพี่ครับ
ไป โห
ว้าว
อือหือ
เนี่ยผมหันมาพอดีคำเจอไหมพี่
กระจัดกระจายเลยนะครับ
กินแบบ โหมันคางใช่ไหม
เหม็น เหม็นเหม็น เบอร์อะไรมึงโจ เอ้ยแกบอกว่า ขอบคุณนะที่มาช่วยลูกแก
เออได้ยินเหมือนกัน เหมือนแกบอกประมาณนี้เลยว่าขอบคุณนะที่มาช่วยลูกแกพี่เมา
อืม
เมื่อกี้พี่เห็นตักน้ำให้ลูกกินนะ
ใช่
เฮ้ยไม่ใช่หรอก
จริง
ใช่
แกน่าจะไปกินน้ำห้วยมากกว่าเพราะเขามา
ไม่ใช่กินน้ำเนี่ยพี่เห็น นี่ไงกวดมาเลย
แกกินน้ำกันนะ มีทำอะไรเกิดช่องคุก
สายคล้ายๆเนี่ยมึงโจ
เฮ้ย แกแค่แบบเป็นห่วงลูกแกกลัวเราจะเอาไปหรือเปล่าวะ
ใช่
เหมือนแกจะเดินกลับไปแล้วนะ
ฮะ
เหมือนแกจะเดินกลับขึ้นบ้านแกหรือเปล่า
ใช่กับ
เพราะว่าเห็นใครบอกว่าบ้านแกอยู่บนเขา
ใช่
เอาตับมาให้แกละ
ใช่ครับ
น้องๆแกกินละ
ใช่ครับ
งั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันด้านนอกดีกว่าพี่
ไป
ไปพี่วะ
เออนั่นเลย
ก็พี่ๆครับตอนนี้เนี่ยเราทั้งสามคนนะครับ
ครับ ครับ
ได้ออกมายังนอกพื้นที่แล้วนะครับพี่ๆ
ครับ
ใช่
ก็เมื่อกี้นะครับผมเนี่ยเจรจาเขาข่าวว่าจะพาน้องไปอยู่ด้วยนะครับ
ครับ
แต่เขาไม่ให้
คุณลุงหรือว่าคุณพ่อของน้องเนี่ยคือไม่ยอมสักนิดนึงเลยนะครับพี่ๆ
ใช่
ใช่ครับ
เหมือนค่อนข้างที่จะรักน้องมากนะครับทั้งรูปทั้งป้อนทั้งอะไรนะครับพี่ๆผมเองก็ไม่อยากจะเบียดเบียนเยอะนะครับแค่มา
ครับ ครับ
คำแนะนำแล้วก็ช่วยเหลือได้นิดๆหน่อยๆเท่าที่ผมจะช่วยได้นะครับพี่ๆก็ยังไงเนี่ยเดี๋ยวรอทั้ง3คนนะครับต้องขอตัวนะครับเดินทางกลับบ้านกันแล้วนะครับ
ครับ
ใช่ครับ
เพราะว่าเราก็เอาตับมาให้น้องนะแล้วผมกับน้องบาสเนี่ยช่วยกันหั่นมาแล้วก็พี่เมาส์ด้วยนะครับช่วยกันหั่นมาแบบพอดีคำเลยนะครับพี่
ใช่ครับ ก็วันนั้นเราบอกว่าเราจะเอาเครื่องในหมูหรือเครื่องในไก่มา
ใช่
ใช่ครับ
ให้นะครับ
ใช่ครับวันนี้เราก็จึงเอาเครื่องในหมูมาให้น้องนะแล้วน้องกับพ่อน้องเนี่ยก็กินใหญ่เลยค่อนข้างที่จะหิวหนักพอสมควรนะครับพี่ๆ
ครับ
ก็โอเคครับเดี๋ยวยังไงเนี่ยผมทั้ง3คนนะครับต้องขอลาแต่เพียงเท่านี้ครับและอย่าลืมนะครับกดติดตามช่องน้องบาสด้วยนะครับ
ครับผมบาสเดินป่าพาหลอนครับ
แล้วก็พี่เมาส์นะครับ
เมาส์เดินป่าล่าผีนะครับ
ก็ยังไงเนี่ยเราทั้ง3คนนะครับต้องฝากเนื้อฝากตัวกับพี่ๆ FC
ครับ
นะครับ ที่เป็นกำลังใจให้เราอยู่นะครับและท่านใดที่กดติดตามแล้วนะครับผมอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้นะครับเวลาผมลงคลิปอะไรเนี่ยจะได้ไม่พลาดคลิปนะครับจะได้แจ้งเตือนนะครับพี่ๆโอเคครับเดี๋ยวไงเราลาแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ